สวัสดีครับผม ผัดเผ็ดปลาปลากดครับปลากดได้ปลากดมาจากตลาดนะสองตัวครึ่งโล นี่โอ้ย สดๆเลยครับสดๆเลยนี่ให้แม่ค้าทำมาแค่นี้ เราจะมาสับเอาเองนะนี่ เครื่องครับ กระชายพริกไทยอ่อน พริกชี้ฟ้า นั่นแหละ อ่าเครื่องหั่นพริกชี้ฟ้าไว้ก่อนครับนี่ อ่าหั่นพริกชี้ฟ้าไว้เลย พริกไทยอ่อนครับใบมะกรูดฉีกก็มีนะใบยี่หร่าวันนี้เราใช้ใบยี่หร่านี่ เอามาหั่นนี้เลยครับนี่โอ้มีดนี่ใช้ดีมากเลย นี่ครับตะกร้าเหลืองด้านล่างเลยนะนี่ มีดของเรานี่หั่นโอ้นี่ สองตัวเลยครับหั่นไว้ประมาณนี้นะ นี่โอ้ นี่ครับเราจะตำอ่าพริกเราจะมาปั่นเพิ่มครับพริกจินดานะกับกระเทียม นี่ครับสะดวกสบายครับเครื่องปั่นเรานี่ ตะกร้าเหลืองเช่นเดียวกันด้านล่างนะนี่โอ้เป็นเกล็ดสวยงามมากนี่ครับโอ้ย สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะขนาดนี้อ่าเครื่องปั่นเรา นี่ครับเราจะผสมกับพริกแกงนะผัดรวมกันเพิ่มความจัดจ้านนะพริกแกงก็ตำเองกันนะเนี่ย อ่าน้ำมันนิดหน่อยผัดเลยครับนี่ผัดหอมได้ที่ ปลาลงเลยครับมาปลากดของเราลงไปเลย ผัดผัดผัดเติมน้ำหน่อย นี่เราจะใส่น้ำเยอะนิดนึงนะ เพราะเดี๋ยวต้องอต้องเคี่ยวให้สุกนิดนึงอ่าปรุงรสครับ น้ำมันหอยน้ำปลา อ่าน้ำตาล หวานมากหวานน้อยแล้วแต่ชอบผงนัวครับขาดไม่ได้แล้วตามชอบเหมือนกันผัด นี่ปิดฝาไว้ครับสักพักหนึ่งให้ปลาสุกนี่เครื่องลงเลย นี่กระชายพริกไทยอ่อน นะ ใบมะกรูด นี่ครับยี่หร่าเราหั่นเป็นเล็กๆหน่อยนึงนะ ไม่ได้หั่นหรอกบี้ๆลงบิดๆลงนี่โอ้ยใส่จานเสิร์ฟหอมกลุ่นมากเลยครับ นี่จะบอกว่าเผ็ดจัดจ้านมากโอ้ย หนึ่งจุดครับแมวสองตัวไป อ่า อืม เอาแก้ววางไหนไม่รู้นี่โอ้ยนี่ครับ เผ็ดสะใจดีเหลือเกินครับหวานมันเค็ม กดติดตามด้วยครับไปครับผม